สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้แม่ตุ้มพาทำ channel มาอัปเดตน้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้วันที่ 12 สิงหา 2565 นะคะน้ำขึ้นค่ะขึ้นเยอะมากขึ้นเยอะกว่าที่แม่ตุ้มเคยมาอัปเดตไป2 รอบเนาะ ขึ้นเยอะนะคะ ไหลแรงด้วยค่ะน้ำป่าไหลหลาก ไหลมาจากทางเหนือนะคะช่วงนี้ฝนตก ยาขึ้นรกนิดนึงนะคะ ดูสิคะน้ำขึ้นเยอะเลย น้ำป่าไหลหลากนะคะไหลลงมาจากทางเหนือเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกจังหวัดเลยเนาะ ทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงนะคะไหลแรงไหลเชี่ยวขึ้นสูงกว่าทุกรอบที่แม่ตุ้ม เคยมาอัปเดตไป2 รอบเนาะ ตอนนี้ตุ้มมาอัปเดตข้างนู้นฝั่งนู้นเห็นไหมคะรั้ว ทางนู้นเดี๋ยวแม่ตุ้มซูมให้ดูนะยังไม่ขึ้นถึงขอบรั้วเลยตอนนี้ขึ้นถึงแล้วนะคะ ขึ้นถึงขอบรั้วแล้วนะคะพี่ๆน้อง ขอบรั้วบ้านทรงไทยเนาะ นะคะ ขอบรั้วเนี่ยขึ้นหมดแล้วนะคะ ไหลแรงไหลเชี่ยวไหลมา ดูน้ำเหมือนตีโค้งนะคะ <laughs> ดูไหลวนเลยค่ะ ดูแม่ตุ้มพาทำ channel อัปเดตน้ำและชมวิวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันด้วยนะคะ นี่ค่ะเจดีย์พระศรีสุริโยไทยนะคะองค์เหลืองๆ ต้นไม้จะบังสักนิดนึงต้นกำปูนะคะ เจดีย์พระศรีสุริโยไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเจดีย์นี้ ตามประวัติเลยนะคะ สมัยเราเรียนประถมเนาะพระศรีสุริโยไทย ก็เห็นไฟแวบๆแวบๆสะพานวัดกษัตตานะคะสะพานวัดกษัตตาแล้วก็มีเจดีย์นะคะเจดีย์วัดชัยวัฒนารามนะคะพี่ๆน้องๆ สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยากันได้นะคะ ช่วง วันหยุดเนาะ วันธรรมดาก็มาได้นะคะ มีชุดไทยให้เช่านะคะ ที่วัดชัยวัฒนารามมีชุดไทยให้เช่า แล้วก็ใส่เข้าไปถ่ายรูป เข้าได้ทุกวันนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ชุดไทยราคาไม่แพงนะคะ โปรโมท อยุธยาด้วยเลย หนังแหล่งท่องเที่ยวอยุธยาเนาะวัดชัยวัฒนารามวัดมหาธาตุนะคะ วัดราชบูรณะกุสมบัติแตกก็มาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ วัดพุทธไทยสวรรค์วัดที่หนังละครอเจ้าก็ไปถ่ายประตูมนที่นั่นสวยงามมากๆเลยนะคะ เพียงน้องมาเที่ยวอยุธยากันนะคะ โอ้ยมีเรือมาด้วย แม่ตุ้มพาทำ channel ขอจบคลิป อัปเดตน้ำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้วันแม่ขอให้มีความสุขแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขขอให้ ลูกรัก ไม่ได้รักแต่วันแม่นะคะ รักทุกๆวันนะคะ ดูแลแม่ด้วยพี่ๆน้องดูแลแม่ด้วย ดูแลแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้วันแม่ก็เป็นวันสำคัญนะคะ ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้แม่ก็แม่ก็ดีใจแล้วเนาะ โดยเฉพาะแม่ตุ้มก็เป็นแม่คนหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอไปแล้วนะคะ อัปเดตน้ำ 12 สิงหา 2565 นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ขอบคุณมากๆ พี่ๆน้องๆ